สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้โหวันนี้นะครับโอ้ แม่วันนี้ตอนนี้นี่ อากาศสดชื่นแจ่มใสจริงๆครับอาจารย์ครับผม ครับ
ชื่นแบบเปรี้ยงๆเลย
โอ้โห ตอนแรกเมื่อเช้าโอ้โหครึ้มๆเหมือนฝนจะตกดีใจบอกเอ้ยเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดก็ได้ไม่ร้อนเท่าไหร่ นะวันนี้พอดีโอ้โหตอนนี้ เปรี้ยงนะฮะนี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับวันนี้เราพามาชมครับ ที่ดินสวยๆครับเมืองอุตรดิตถ์นะฮะ ก็ท่านใดที่กำลังหาไว้สร้างบ้านไว้เก็งกำไรซื้อเก็บไว้ลงทุนในอนาคตนะครับ แปลงนี้อยากให้มาดูแปลงนี้เลยเพราะราคาย่อมเยาแล้วก็ สามารถเข้าถึงได้ง่ายเป็นเจ้าของได้ง่ายอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็กลับทำเลดีๆครับ นี่นะครับตอนนี้ยอกกับนชชาครับยืนอยู่ตรงถนน หนึ่งศูนย์สี่ห้า เอาง่ายๆเลยเส้นไปเขื่อนสิริกิติ์นี่ล่ะจากแยกอตมาเนี่ย สักประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับ เนี่ยครับเป็นถนนสี่เลนด้านขวามือด้านซ้ายมือที่ยอกกำลังชี้ไปคือเอาพิกัดง่ายๆเลยหมู่บ้านบัวหลวงใช่ไหมนชชา
ครับผมหมู่บ้านบัวหลวงครับ
อ่าหมู่บ้านบัวหลวงฝั่งนี้ก็ฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านบัวหลวงเลยก็จะมาเจอ ซอยตรงนี้เลยนะครับ นี่ถ้าเอาง่ายๆครับหลังแปลงนี้นี่เลยก่อนข้ามสะพาน ไปโค้งบัวหลวงอ่าก่อนข้ามสะพานไปโค้งขึ้นสะพานน้ำลิดนี่นะก็จะมาเจอ ตรงซอยขวามือยอก นี่เลยจากตรงนี้ จากถนนสี่เลนตรงนี้นชาระวังรถครับเดินเข้ามาฝั่งนี้นิดนึงครับ นะครับ อ่า จากตรงนี้เลยครับ ก็เข้าไปจากถนนสี่เลนเนี่ยสักประมาณสามร้อยเมตรนะครับ สามร้อยเมตรก็จะถึงแปลงที่ดินนี้เลย พิเศษนะแปลงนี้เนี่ยด้านหน้าติดถนนคอนกรีตเส้นที่เรากำลังยืนกันอยู่นะนชาแล้วก็ด้านหลัง
ครับผม ติดธนาคาร
เฮ้ยด้านหลังติดคลองส่งน้ำบรรยากาศดีๆเลยเดี๋ยวเราพาไปดูวิวเป็นวิวภูเขาด้วยแต่ตอนเนี้ยอย่างตอนนี้ช่วงนี้มันหน้าฝนนะมันอาจจะรกนิดนึงแต่วิวสวยๆแน่นอนไปะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกันเลยนะครับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยครับวันนี้ยอกับนัชชานะครับวันนี้ AM assets นะครับพามาชมที่ดินสวยๆนะครับแปลงนี้บรรยากาศดีๆกับตัวเมืองอุตรดิตถ์เลยครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะนัชชา ตรงนี้นี่เขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะซอยหมู่บ้านดงตะขบ
ดงตะขบครับผม
อ่าซอยหมู่บ้านดงตะขบซอยเจริญทองคำนี่นี่นี่เขาจะมีป้ายชื่อซอยอยู่ตรงนี้นี่ นี่ บ้านดงตะขบซอยเจริญทองคำหมู่เจ็ดนะ
ครับผม
มาเลยก็เอาง่ายๆเลยครับถ้ามาจากสี่แยกโรงเรียนอุตรดิตถ์นะสี่แยกอตนะผ่านหน้าผ่านหน้าสถานีรถไฟศิลาอาดมา ประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรมาเจอหมู่บ้านบัวหลวง ซอยเนี้ยอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านบัวหลวงเลย
ก่อนข้ามสะพานนะครับ
ใช่หาไม่ยากอยู่ฝั่งซ้ายมือเจอปั๊มพีทีคุณเบารถเลย หนึ่งร้อยเมตร ซอยซ้ายมือ ปั๊มพีทีจะอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านบัวหลวงเลย เลยปั๊มพีทีมาหนึ่งร้อยเมตรอยู่นี่เลย นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ณชาพาแผนให้ดูตรงบรรยากาศด้านข้างดีกว่าไม่เป็นไรคนเห็นหน้าคนเห็นพุงยอกบ่อยแล้วจ้าให้เขาดูของสวยๆงามๆบ้าง นะ วันนี้นะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับวันนี้บริษัท AM assets นะครับยอกับณชานะครับพามาชมที่ดินสวยๆนะครับเหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัยซื้อลงทุนเก็งกำไรหรือว่าซื้อเก็บไว้ในอนาคตก็ได้ท่านใดที่เป็นนักลงทุนนะผมว่าแปลงนี้ สวยมากเพราะรูปแปลงเนี่ยสี่เหลี่ยมสวยๆเลย แล้วก็ทำเลดีมากๆติดถนนคอนกรีตแล้ว มีไฟฟ้ามีประปา มีเพื่อนบ้านแล้ว ที่สำคัญด้านหลังบรรยากาศดีๆนะ ติดคลองส่งน้ำแล้วก็ ถัดจากคลองส่งน้ำไปมองเห็นวิวภูเขาเลยช้า นี่แปลงนี้สวยๆมา เราไม่ได้เดินเข้าไปนะสามร้อยเมตรพอดีรถไปจอดไว้นี่นั่ง ขับรถดีกว่านะชาเนาะ สงสารนะชาสงสารนะชานะครับ มานี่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 เนี่ยจะเป็นคลองลักษณะนี้ครับนะชาเดี๋ยวมาตรงนี้จะโล่งๆหน่อยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เนี่ยครับบรรยากาศก็จะดีๆอย่างเงี้ย เนี่ยเราสมมติซื้อที่ไปใช่ไหมมาทำซุ้มที่นั่งอย่างพี่เขาก็ได้อ่าเนี่ย นี่เลยก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะ ไปเดี๋ยวผมพาขับรถเข้าไปดูกัน นะครับ นี่เลย มาก็จากเมื่อกี้เราพากันเข้ามาละก็เป็นถนนคอนกรีตตรงหน้าปากทางที่เราเปิดเข้ามาเปิดคลิปเข้ามานะครับ ก็จะผ่านเข้ามานี่ ก็จากถนนสี่เลนเนี่ยเข้ามาสักประมาณสามร้อยเมตรเนี่ยให้นชาแพนให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ยครับวิวก็จะเป็นวิวภูเขาเนี่ยครับ นี่เลยสวยๆเลย อย่างที่ผมบอก มันเหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัยนะนชานะ
ครับผม
โอ้โหด้านหน้าติดถนนคอนกรีตเข้าออกสะดวกด้านหลัง ติดคลองส่งน้ำ
คลองแล้วก็วิวภูเขา
แล้ว เราได้วิวภูเขาอีกต่างหาก และที่สำคัญ สามจุดห้า กิโลเมตรจาก ศูนย์ราชการจากแยกอต
ครับผม
นะก็ถ้าจากสี่พงปาร์คเขาเลยประมาณสี่กิโล
ประมาณสี่ครับ
สบาย ขับรถแป๊บเดียวถึงเพราะสี่เลนนะที่เราเข้ามากันที่เราเปิดคลิปเมื่อกี้ก็คือถนนสี่เลนเส้นที่เราจะไปเขื่อนสิริกิติ์ นะ นี่เลยเนี่ยขับขับผ่านเข้ามาก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับมีเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้ามาจากถนนสี่เลนสักประมาณสามร้อยเมตรครับผม นี่เลยถึงแล้วนะช้าเร็วมาก นะนี่เลย ช่วงนี้อย่างที่เราบอกหน้าฝนจะรกหน่อย <laughs> นี่แต่เดี๋ยวเราแปะภาพมุมสูงไว้ให้นะครับ มาดูกัน โอเคถึงแล้วนะครับขออนุญาตจอดรถนะ นี่เลย อ่ามาครับถึงแล้วครับ นี่เลยครับวันนี้เราพามาชมที่ดินสวยๆนะครับท่านใดที่สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเนาะนะชาเนาะวันนี้เราพามาชมที่ดินสวยๆเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาง่ายๆหนึ่งงานนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านดงตะขบหมู่ที่เจ็ดนะครับซอยเจริญธานีเอาง่ายๆเลยซอยตรงข้ามกับหมู่บ้านบัวหลวงนะ
ครับผม
อ่าเลี้ยวเข้ามาสามร้อยเมตรก็จะมาเจอกับที่ดินแปลงนี้เลยครับผมอยู่ทางฝั่งซ้ายมือที่ยอชีอยู่ก็นี่เลยครับ อ่าเป็นที่ดินเนื้อที่หนึ่งงานด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะมีไฟฟ้าเรียบร้อยมีประปาเรียบร้อยมีเพื่อนบ้านเรียบร้อย นะครับหน้ากว้างอย่างนี้เนี่ยอ่ารูปแปลงเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยๆเลยครับหน้ากว้างยี่สิบเมตรลึกยี่สิบเมตร
อ๋อสี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย เพราะอะไรมันเป็นที่ดินเป็นจัดล็อกอ่าเป็นลักษณะเป็นที่ดินจัดล็อกเนี่ยครับ
อ๋อครับผม
ก็จะเริ่มตั้งแต่ขอบกำแพงนะ แล้วนับเข้ามาประมาณยี่สิบเมตรนี่เลยก็อยู่ประมาณตรงนี้
ครับผม
แต่ตอนเนี้ยพอดีหญ้ามันขึ้นรกนะ เราก็เลยพามาเดินดูก่อนนะเดี๋ยวเราพามาเดินดูนะชา นี่ด้าน ข้อดีของที่แปลงนี้นะ อ่าด้านหน้าสาธารณูปโภคครบแล้วก็วิวด้านหลังติดคลองกับวิวภูเขา ท่านใดที่กำลังหาไว้สร้างบ้านครับไว้ซื้อเก็บไว้ลงทุนเก็งกำไรหรือว่าซื้อเก็บไว้ในภายในอนาคตเนี่ยผมว่าโซนนี้เนี่ย ราคาขึ้นแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญ เดี๋ยวนี้ที่ดินแปลงเล็กๆนะนะชา
ครับผม
ที่เราขายมาเนี่ยหายากนะ
นานๆจะมีหลุดออกมาที
นานๆจะมีเข้ามาทีนะ ถ้าท่านใดที่ต้องการที่จะซื้อพร้อม อ่า กู้เป็นพร้อมปลูกสร้างบ้านเลย เราก็ยินดีที่จะทำให้ สบายๆเลยครับ ช่วงนี้ดอกเบี้ยยังถูกอยู่นะแล้วก็รีบเข้ามากันนะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังนิดนึงก็ได้ นี่แต่ตรงนี้มันจะรกนิดนึงนะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังหน่อย ท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับวันนี้ เอ เอ Message นะครับพามาชมที่ดินสวยๆนะครับแปลงนี้นะครับเนื้อที่หนึ่งงานนะครับกับบรรยากาศดีๆแบบนี้เลยครับด้านหน้าติดถนนคอนกรีตด้านหลังติดคลองส่งน้ำวิวภูเขาสวยๆนะต้องแปลงนี้เลยกับ ที่ตั้งอยู่ที่บ้านดงตะขบนะครับหมู่ที่เจ็ด นะครับตำบลท่าเสานะเข้ามาง่ายๆก็หมู่บ้านบัวหลวง นี่เลยตรงข้ามกับหมู่บ้านบัวหลวง นะทางไปน้ำลิดนะครับ นี่ตอนนี้เรากำลังพาเดินไป ดูบรรยากาศด้านหลังของที่แปลงนี้นะ ด้านหลังก็เป็นคลองส่งน้ำ สวยๆเลย นะครับ นี่ มาแล้ว นี่เลยครับ อันนี้เราตอนนี้เราอยู่ตรงหลังหลังแปลงนี้ใช่ไหมนะชา
ครับผมหลังที่ที่
ใช่เนี่ยครับก็จะเป็นคลองคลองส่งน้ำนะด้านหลังติดคลองส่งน้ำ นะครับแล้วก็มองเห็นวิวภูเขา ทุ่งนาวิวภูเขานะครับ นี่ท่านใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วหน่อย นี่ มาแล้วครับมีใครมีคำถามมีอะไรไหมฮะมีไหมนะชามีไหม
ครับผมยังไม่มีครับผม
ยังไม่มีฮะไม่มีเราก็พูดไปเรื่อยไม่เป็นไร นะครับก็ท่านอามาพูดถึงเรื่องเอกสารสิทธิ์ของแปลงนี้ก็ดีกว่า แปลงนี้ เป็นโฉนดคุดแดงนะเป็นนสสี่จอแล้วด้วย เรียบร้อยเลยแล้วก็ อ่าเป็นโฉนดพร้อมโอนไม่ได้ติดภาระใดๆทั้งสิ้นเลย ท่านใดที่กำลังหาไว้สำหรับลงทุนสร้างบ้าน พักอาศัย หรือว่าเอาไว้ขายต่อ หรือว่าจะเก็บไว้ในอนาคต แปลงนี้ สวยๆเลย นะครับห้ามพลาดเลย ที่ดินแปลงเล็กๆครับจังหวัดอุตรดิตถ์ไม่ค่อยมีใครแบ่งขายละ ตอนนี้โดยส่วนใหญ่เขาก็จะแบ่งออกมาแล้วก็สร้างบ้านขายพร้อมบ้าน แต่แปลงนี้เป็นที่ดินเปล่าออกมานะ ครับผมอ้าวมา เรามาเปิด
ครับผมคุณสุนันท์แสงดีบอกสนใจครับผม
ครับป้าสุนันท์สวัสดีครับสวัสดีครับราคาเลยครับเรามาพูดถึงราคากันเลยสำหรับแปลงนี้เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตด้านหลังติดคลอง กับราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
โหถูกสุดๆเลยครับผม
ถูกสุดๆนะฮะแปลงนี้ตารางวาแล้วไม่ถึง สี่พัน บาทนะชา นะครับกับราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะกับทำเลแบบเนี้ยโอ้โหเข้ามาจากถนนสี่เลนเพียงแค่สามร้อยเมตรอะ แล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับท่านใดที่กำลังหาไว้นะครับอย่ามัวแต่เล็งนะแปลงนี้นานๆมีเข้ามาทีเนี่ยเดี๋ยวให้ชาดูคลองน้ำนะชาไม่ต้องไม่ต้องไปว่ายน้ำโชว์ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะเป็นงานสร้างคอนคอนเทนต์อีกไม่ใช่อะไร เดี๋ยวกรี๊ดกันอีกอะกรี๊ด กรี๊ดไม่ใช่สุดท้ายชากล้อง
นึกว่านึกว่าตะคริวตม
ใช่ก็นี่แหละครับก็วันนี้เราพามาชมที่ดินสวยๆครับแปลงนี้ครับเนื้อที่หนึ่งงานด้านหน้าติดถนนคอนกรีตด้านหลังติดคลองส่งน้ำกับวิวบรรยากาศภูเขาสวยๆทุ่งนาสวยๆแบบนี้ กับ ค่าทำเลนะเพียง สามจุดห้า กิโลเมตรจากตัวเมืองอุตรดิตถ์นะ เดินทางไม่ถึงห้านาที นะชาจากแยกอตนะครับ กับราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่น บาทย้ำว่าราคานี้เนี่ยโดยตรงจากเจ้าของแล้วก็ท่านใดไม่สะดวกซื้อเป็นเงินสด อยากจะซื้อพร้อมปลูกสร้างบ้านหรือว่าอะไรเข้ามาพูดมาคุยกันเรามีดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะครับ ก็วันนี้ก็เพิ่งไปรับบ้านมาไผ่เพิ่มหนึ่งหลังนะที่ไผ่ล้อมนะชาเมื่อเช้าที่เราไปติดป้ายกันนะ
ครับผม
สวยไหม
สวยครับผม
สวยนะผมว่าหลังนั้นก็ไม่น่าอยู่นานแล้วก็
บ้านหลัง
ท่านใดที่กำลังหาบ้านเดี่ยวสวยๆหรือว่าอะไรนะครับในซอยนี้ถ้าอยากได้เป็นพร้อมบ้านเราก็มีขายมีขายอยู่นะเป็นบ้านรีโนเวทอยู่
ครับผม
พอดีลูกค้ากู้ไม่ผ่านหลุดออกมานะครับกับเนื้อที่อ่าใช่ตัวแปลงนั้นแปดสิบวากับราคาเพียงหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะ
อ๋อหลุดจอออกมาครับ
แปลงนี้ก็สวยนะครับ มาก็มา ก็กี่นาทีแล้วนะชา
สิบครับผม
สิบนาทีโอ้กำลังสวยๆงามๆแล้วไม่ใช่แล้วนะชาบอกโอ้โหร้อนแล้วร้อนร้อนอย่าอย่าให้กลับกล้องไปดูหัวนะชาไหนไหนไหนครับ ท่านท่านผู้ชมอยากจะแบบเห็นหน้าดาวติ๊กต็อกหน่อยอันนี้ตัวตึงเมืองอุตรดิตถ์
ตัวตึง
ตัวตึงเมืองอุตรดิตถ์เนี่ยครับอ้าวมีอะไรให้กล่าวกับแฟนคลับหน่อยไหม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ผมกลับมาแล้วครับ
มีกลับมาแล้วไปไหนมา
วัยรุ่นสองขีด
ไปไหนมา
วัยรุ่นสองขีดอะ
นี่ เอฟ ซี ถามถึงนะครับสวัสดีครับก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าท่านใดที่อ่าอยากจะได้ภาพมุมสูงหรือยังไงเดี๋ยวผมไปแปะลิงก์ อ่าผมดีดนิ้วปุ๊บปึ้ง แล้วก็ยังเดี๋ยวผมมาแปะลิงก์ให้เดี๋ยวเดี๋ยวมาบินโดรนเสร็จอะไรเสร็จนะเดี๋ยวเราแปะภาพมุมสูงให้จะบอกเลยว่าสวยรูปแปลงสวยมากๆนะครับก็
ยังไม่ขึ้น
อ่าวันนี้ผมว่าก็ ท่านใดที่ไม่อยากพลาดโอกาสมีบ้านสวยๆที่ดินสำหรับการลงทุนในตัวจังหวัดอุตรดิตถ์นะไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจและไม่อยากให้พลาดโอกาสดีๆ นี่แหละครับไปติดกดติดตามเราไว้ได้เลยนะครับก็สำหรับแปลงนี้ท่านใดกำลังหาอยู่กับราคาย่อมเยาแบบนี้รีบเลยนะครับเพียง สามแสนเก้าหมื่น บาท ได้ที่ดินหนึ่งงานถมแล้ว ติดถนนคอนกรีต ติดลำคลองด้านหลังที่สำคัญโฉนดไม่ได้ติดแบงค์นะนชาว่า นชาเล่นมุกว่าโฉนดติดแบงค์นี่ไม่ใช่นะแต่นี้โฉนดพร้อมโอน
หน้าติดหลัง
นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวได้ยังไงก็วันนี้ผมอ่ายอกกับนชาเดี๋ยว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวผมไปแปะไว้ให้ในในลิงก์ได้เลยแล้วก็ท่านใดสนใจแปลงนี้ติดต่อบริษัท AM Asset โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 เบอร์สำนักงานครับ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก นะครับเรามีพนักงานยินดีให้บริการนะครับแล้วก็ไปติดตามกับทุกๆช่องทางของ เอ เอ็ม เอส ได้เลยหรือว่าท่านใดจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมขอดูโฉนดขอดูเอกสารสิทธิ์ต่างๆสามารถแอดไลน์เรามาได้หรือว่าส่งข้อความมาใน เฟซในช่อง inbox ใน Facebook นี้ได้เลยเดี๋ยวเรามีพนักงานแอดมินไปตอบกลับให้นะครับ ก็วันสำหรับวันนี้ยังไงขอบคุณมากๆครับก็ ฝากเบอร์ติดตามบริษัท เอ เอ็ม เอส ไว้ด้วยครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้เดี๋ยวนะชาเดี๋ยว pan ให้ดูคลองเดี๋ยวดูนั่นหน่อย โอ้โหไม่ไม่ต้องสายลงไปโชว์นะเพื่อนนะ
เพิ่งหายเพิ่งหาย
<laughs> ขอบคุณครับ